ทีนี้ยับรับมาแค่เราลาวค่ะมาในสงขลากันต่อกับการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นกันบ้างก็เปิดลาดน้ำคลองระโนดค่ะ
ปันรือ อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะ เปิดลาดน้ำคลองระโนดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตลาดน้ำคลองระโนดนะคะ โดยความร่วมมือของเทศบาลตำบลระโนดเข้ารวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ จัดตั้งตลาดน้ำคลองระโนดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจอำเภอระโนดอย่างต่อเนื่อง จึงได้ขอรับเงินสนับสนุนไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็ก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามคลองระโนด เพื่อให้ตลาดน้ำนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญค่ะ
ทางนี้ค่ะก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มรายได้นะคะตลอดจนยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะรวมถึงประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาให้เป็นเทโรจักรของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะพร้อมทั้งถือโอกาสนี้ค่ะเยี่ยมชมลาดน้ำของระโนดการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็การขายสินค้าภายในงานอีกด้วยนะคะนี่อยากกินนะน้องด้านุ่มกรอบ
อืม แล้วเดี๋ยวนี้ บางร้านนี่คนมุ่งเลยค่ะ
มันคือ จองคิวกันเลยใช่ไหม
โอ้ขายดีเพราะมันเป็นของปืนบานนมที่หากินยากเลยปะเนี่ย
นี่แล้วก็นู่นลองเลยยาวกันไปเลยแล้วก็วิวดี้มากๆเลยนะคะ
โอ ค่ะ
นี่แหละก็เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามคลองระโนดด้วยเหมือนกันก็คือถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าได้ไปจับจ่ายซื้อของเทลาดของระโนดกัน
อืม อืมแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอำเภอระโนดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ